Hello, now I'm in China, parking uh, see in the supermarket with uh, my my brother, uh, Mister Xiao Wei.
啊，Here is 北京，
Ah, I speak.
这里是北京。
Yeah, now. <laughs> Okay. <laughs>
ในนี้เนี่ยเก็บรวบรวมพันไม้ไว้หมื่นแปดพันกว่าชนิด เป็นสวนพฤกษศาสตร์ อย่างปรงเนี่ยหายากมากนะคะ เป็นปรง ใบสีเงิน
哦，这个是银色的苏铁树啊。这这个就是呃，这个恐龙呢叫做乡巴佬仔，就是我们这里的吉祥物。
啊，这是个飞龙。
对对对，恐龙，恐龙跟超人合在一起的，变种恐龙，这里的吉祥物，对。
วันนี้ก็มีมาจัด เกือบพันคนค่ะ
这里是东巴乐园国际会议展厅啊啊，我们在这里下车。
นี่ก็เขาพาเรามาเยี่ยมชม Convention Exhibition Center นะครับ อของ ศูนย์ประชุมนานาชาติสวนนงนุชพัทยาเป็นคณะ นักธุรกิจจีน นะครับ ก็มาหาช่องทางลู่ทางในการลงทุน
刚才前面穿红衣服那个就是这里的女主人。
就是可以啊。
นะนักท่องเที่ยวชาวจีนนะครับ
现在现在我们的大屏幕跟那些
ก็มาชมเพื่อที่จะเรามีโครงการอาจจะได้มีนักท่องเที่ยวนะครับเริ่มทยอยมาเดินทางมาเที่ยวอย่างประเทศไทยนะครับ สถานที่ห้องประชุมใหญ่มากนะครับรองรับคนได้เป็นพันนะครับ so อ๋อ
这老这老这老板娘
เออ
มามาแล้วนะ
ครับ
ตรงนี้เนี่ยก็มีโอกาสที่อาจจะทำให้เกิดเป็นแผลในกระเพาะแล้วก็มีการหลั่งกรดมากขึ้น
นี่บรรยากาศ นะครับนี่คือเป็น จำได้ไหมครับ ห้องประชุมใหญ่สองห้องเลยนะ ก็ อยากให้ สวนนงนุชนะครับซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่เก่าแก่ที่สุดนะแห่งหนึ่งของประเทศไทยผมจำได้นะสมัยที่ผม ยังเป็นเด็กนะครับ ทางโรงเรียนจัดนำเที่ยว สวนนงนุชโอ้โหตื่นเต้นมากเลยครับหวีผมหล่อแป้ นะครับ นะแล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีคณะจัดทัศนจรนะครับ พาคนก็มาเที่ยวสวนนงนุชเนี่ยผมยังยังเด็กๆเลยตอนนี้ก็ยังอยู่ตอนนี้ขยายกิจการใหญ่โตมากขึ้นนะครับ ซึ่ง รองรับนักท่องเที่ยวได้วันละถึง สามหมื่น คนนะครับ สวัสดีในยามค่ำคืนนะครับตอนนี้ผมอยู่กลางแม่น้ำ แม่น้ำแควนะครับนะ ตอนนี้เราก็พาคณะนักธุรกิจจากประเทศจีนนะครับมาท่องเที่ยว นี้เรากำลังอยู่ที่ ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับไอ้แม่น้ำแควน้อยครับ เรากำลังจะมาเห็นไหมครับนั่นคือสะพานข้ามแม่น้ำแคว นะครับ เดี๋ยวรถไฟกำลังจะมาแล้วนะทุกคนกดไลค์ไม่กดไลค์จะเลิกถ่ายทอด อ่า โอ้โห หัวใจมาอย่างนี้น่ารักน่ารักน่ารัก นะครับนี่ครับ สวยไหมครับ ตอนนี้เราอยู่บนเรืออ่า วันนี้คณะนักธุรกิจจากประเทศจีนก็มานะวันนี้เราไปสวนนงนุช แล้วก็มาเมืองกาญจนบุรีเมืองนี้ช่างมีความหมาย ให้ดูแบบร้อยสามร้อยหกสิบองศาเลยนะครับ เจ้าแม่กวนอิมไหมครับขาวๆอยู่ไกลเห็นไหมครับเจ้าแม่กวนอิมเอาเปลี่ยนมุมให้ก็ได้กลับกล้องให้หน่อย นี่ครับสะพานข้ามแม่น้ำแควในยามค่ำคืน โอ้โห เจ้าแม่กวนอิม นะครับเจ้าแม่กวนอิม มีแสงไฟให้หน่อยแล้วกันนะ สวยไหมครับ เมืองกาญจนบุรีเมืองนี้ช่างมีความหมาย ด้านหลังที่ผมยืนอยู่ภูเขาที่ผมยืนอยู่นี่ครับด้านหลังนี้นะครับเป็นแหล่งแร่ควอตซ์นะที่สำคัญของประเทศไทยนะครับมีปริมาณมหาศาลนะครับ นะอยู่ผุดขึ้นมาอยู่บนผิวดินเลยนะครับนะ นี่คือ สิ่งที่ เราสามารถเห็นมองดูมันจะเป็นเหมือนคล้ายๆก้อนหินนะครับแต่ว่า มีความสำคัญตรงที่ว่าแร่ชนิดนี้ใช้ในการผลิตเป็นแผงโซลาร์เซลล์นะครับ แล้วก็ทำไอ้ semiconductor นะครับในอุตสาหกรรมเกี่ยวกับเรื่องไมโครชิปนะครับ นี่ก็ผมก็เลยมาสำรวจแหล่งแร่นำพาคณะ ผู้นักธุรกิจชาวจีนนะครับที่เดินทางมาด้วยกันครับนะ เพื่อจะมาสำรวจดูแหล่งแร่ นะครับว่าเรามีมากนะครับจะเชิญชวนให้ นักธุรกิจจีนมาลงทุนนะครับสร้างโรงงานนะครับในการที่ถลุงแร่ชนิดนี้นะครับเพื่อนำมาใช้กับเกี่ยวกับเรื่องของ การผลิต semiconductor นะครับหรือพวกไมโครชิปนะครับที่ใช้ใน เกี่ยวกับอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหลายแหล่นะครับหรือแม้กระทั่งแผงโซลาร์เซลล์ก็ใช้แร่ชนิดนี้นะครับ โอเคครับตอนนี้ร้อนมากเดี๋ยวขออนุญาตเข้ารถกันครับสวัสดีครับ